อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ช่องเส้นทางพิชิตตัวเลขนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด ท่านเท่านั้นที่ตัดสินใจ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับผมสวัสดีสมาชิกที่เข้ามารับชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเส้นทางพิชิตตัวเลขกันอีกเช่นเคยเนาะมาพบกันในช่วงตอนดึกๆนะครับก็จะมาส่งท้ายข้อมูลในค่ำคืนนี้ก่อนนอนหลับฝันดีนะครับก็มาพบกันในวันที่ 3 ตุลาคม 64 เนาะตรงกับวันอาทิตย์นะครับวันหยุดสุดสัปดาห์นะครับในคลิปนี้ก็เหมือนเดิมแอดก็มีข้อมูลดีๆนะครับผมมาอัปเดตมาแบ่งปันให้กับทุกท่านได้รับชมกันต่อนะครับในคลิปนี้เนี่ยก็จะมีข้อมูลที่มาจากหลัก10บนระยะสั้น เจ้าจ๋อนะครับหรือว่าแอดเก้เป็นเจ้าของข้อมูลเนาะเลขดับบนสายแข็งอาจารย์ Chanapon นะครับรับกินบนล่างแอดโซยุนะครับแล้วก็จะมีข้อมูลจากเลขวิ่งบนแอดpimpisa แล้วก็เด่นบนแอดอินทรเทวนครกันอีกด้วยนะครับแล้วก็จะมีอีกหลายอาจารย์ที่ผมจะนำข้อมูลมาแบ่งปันให้ในคลิปนี้ด้วยก็อย่าลืมกดติดตามนะครับผมกดไลค์และกดแชร์ให้แอดด้วยนะครับก็มาเริ่มรับชมข้อมูลในคลิปนี้กันเลยนะครับ เราจะมาเริ่มนะครับผมจากข้อมูลของรวยและนะครับเจ้านี้นะครับบางงวดเข้าเด่นบางงวดเข้าชุดจับคู่แล้วก็มีบางงวดนะครับผมที่เข้าทั้งเด่นและก็เข้าทั้งคู่นะครับ ซึ่งงวดที่ผ่านมานะครับผมเข้าเฉพาะเลขเด่นเนาะเข้าเฉพาะเลขเด่นล่าง3เท่านั้นนะครับก็ออกมาที่ล่าง83เข้าหลักหน่วยนะครับมาในงวดใหม่ล่าสุด16ตุลาคม2564นะครับให้มาที่เลขเด่นจะมีนะครับให้มา4แล้วก็8เนาะเด่น4จะมี41 42 45 47นะครับเด่น8จะมี81 82 85และก็87เนาะเป็นข้อมูลของรวยอีก รวยและนะครับใครที่ชอบก็รับเอาไว้ขอขอบคุณข้อมูลจากหนังสือรวยและนะครับเจ้านี้ต่อมานะครับผมก็เป็นข้อมูลของเจ้านี้ชุดจับคู่2ตัวบนนะครับเจ้านี้ก็ส่วนมากนะครับผมให้เข้ามาแล้วหลายงวดติดๆเลยแต่งวดที่ผ่านมาก็สะดุดล้มนะครับหลุดนั่นเองนะครับก็เฉียดเฉียดแต้มเดียวเนาะนะครับก็ให้มาที่07ไปออก1771นะครับมาในงวดใหม่ล่าสุด16ตุลาคมใครที่ยังตามอยู่นะครับก็จะมีชุด2ตัวบน 23 24 25 26 53 54 55 56 83 84 85 86 และ 13 14 15 16 นะครับเป็นข้อมูลของอาจารย์ท่านนี้ไม่ทราบชื่อแต่ก็เดินดีอยู่นะครับใครที่ชอบก็รับเอาไว้แคปหน้าจอเอาไว้ขอขอบคุณข้อมูลจาก อาจารย์ท่านนี้นะครับ แล้วก็จะมาต่อที่ข้อมูลของลือลั่นสนั่นเมืองนะครับผมเจ้านี้ก็ไม่เข้ามาหลายงวดแล้วแต่งวดที่ผ่านมาให้โชครับโชคเต็มๆนะครับเข้าชุดตัด2ตัวบนล่างเนาะ83ล่างตรงๆเลยนะครับ มาในงวดใหม่ล่าสุดนะครับผมใครที่มี FC ของอาจารย์ท่านนี้อยู่เนาะนะครับ16 ตุลาคม 2564นะครับก็จะมีชุด2ตัวบนล่าง16ชุดกำลังดีนะครับตั้งแต่01จนถึง97นะครับตั้งแต่01จนถึง97นะครับแล้วก็ชุดตัดนะครับตัดได้ทั้งหมด6ตัวเหมือนเดิมนะครับก็จะตัดได้24 27นะครับ84 87 93และ94นะครับเป็นข้อมูลของอาจารย์ท่านนี้นะครับลือลั่นสนั่นเมืองนะครับแล้วก็ใบนี้นะครับผมเป็นใบชุดล่างเน้นๆ16ชุดกำลังดีนะครับอาจารย์ท่านนี้เหมือนกันนะครับซึ่งนะครับในงวดนี้นะครับตั้งแต่14จนถึง98นะครับ16ชุดด้วยกันล่างเน้นๆนะครับแล้วก็ตัดได้ล่างเน้นๆ3ชุดเนาะตัดได้28 48 แล้วก็98นะครับเด่น8ในงวดนี้ทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับใครที่มองหาอยู่ก็นะครับผมก็รับเอาไว้แคปหน้าจอเอาไว้เลยนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากลือลั่นสนั่นเมืองนะครับ แล้วก็จะไปต่อที่ข้อมูลนะครับของ เด่น110หน่วยบนนะครับเด่น110หน่วยบนแอดคนโคราชรักไก่ชนนะครับซึ่งชุดนี้วันที่ผ่านมาก็หลุดเนาะนะครับมาในงวดใหม่ล่าสุด16ตุลาคมนะครับก็จะวางมาที่2 5และก็7แบบ3ตัวด้วยกันในงวดนี้นะครับใครที่มองหาอยู่ก็อย่าลืมที่จะมาเซฟแคปหน้าจอเอาไว้เลยนะครับผมขอขอบคุณข้อมูลจาก110หน่วยบนคนโคราชรักไก่ชนนะครับ ไปต่อที่ข้อมูลนะครับผมของเลขดับหรือว่ารับกินบนล่างแอดโซยุนะครับดับเฉพาะหลัก10บนล่างนะครับเจ้านี้ก็งวดที่ผ่านมาผ่านทั้งบนและก็ผ่านทั้งล่างนะครับก็บนออกมาที่ 71 ให้มารับกินบน 8 ก็ถือว่าให้ผ่านนะครับ แล้วก็เลขออกล่าง 83 ให้มาที่รับกินล่างจะเป็น 6 นะครับผมก็ถือว่าให้ผ่านเหมือนกัน มาในงวดใหม่ล่าสุดนะครับผมรับกินบนนะครับก็จะเป็นดับ 0 เฉพาะหลัก 10 เนาะตั้งแต่ 00 จนถึง 09 นะครับผมให้มาตามนี้ใครที่มองหาอยู่นะครับผมก็รับเอาไว้เลย แล้วก็รับกินล่างนะครับผมให้มาที่ ดับ 7 นะครับดับ 7 เฉพาะหลัก 10 ล่างเท่านั้นนะครับก็เป็นข้อมูลรับกินบนล่างแอดโซยุนะครับใครที่ชอบเลขดับลดต้นทุนเนาะนะครับผมก็เก็บเอาไว้เป็นข้อมูลลดต้นทุนในงวดที่จะถึงนี้ 16 ตุลาคมนะครับขอขอบคุณข้อมูลด้วยเนาะเลขดับลดต้นทุนแอดโซยุนะครับ และก็อีกสูตรหนึ่งเนาะเป็นสูตรข้อมูลแอด pimpisa แอดมินเล็กนะครับผมซึ่งเป็นข้อมูลเลขวิ่งบนเนาะงวดที่ผ่านมาก็ไปลงล่างนะครับไปลงล่าง 3 ก็ถือว่าถ้าใครนะครับถ้าใครกันล่างไว้ด้วยก็รับโชคเต็มๆนะครับ3เนาะนะครับผมงวดนี้วันที่ 16 ตุลาคม 2564 นะครับก็ให้มาแล้วนะครับจะเป็นเลขวิ่งบนนะครับเด่น 7 และก็ 5 นะครับนัดล้างแค้นเนาะนะครับว่างั้นแอด pimpisa หรือว่าแอดมินเล็กว่ามานะครับนัดล้างแค้นนะครับวิ่งบน 5 แล้วก็ 7 นะครับ2ตัวบนนะครับผมให้มาที่ 57 และ 75 2 ตัวแขนไปกับบนนะครับในงวดนี้ 3 ตัวบนมี 357 375 657 675 757 775 และก็ 857 875 นะครับผมเป็นข้อมูลของแอด pimpisa หรือแอดมินเล็กนั่นเองนะครับใครที่ชอบก็รับเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจากแอด pimpisa หรือแอดมินเล็กนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับผมเป็นข้อมูลเลขเด่นบนนะครับไม่ปักหลักแอดอินทรเทวนครเนาะนะครับซึ่งเจ้านี้นะครับผมก็ให้ผ่านมาแล้วเกือบจะ5งวดติดติดกันเลยนะครับรวมงวดล่าสุดนี้ด้วย งวดที่ผ่านมาให้เข้านะครับเข้าเด่นจะเป็น7เนาะเด่นหลัก10บนนะครับ มาในงวดใหม่ล่าสุดนะครับก็ให้มาที่3 4 7 และก็1นะครับ7มาอีกแล้วนะครับทุกท่าน7จะยังอยู่หรือจะไปก็ต้องลุ้นกันเนาะนะครับ4ตัวนี้ไม่มา4ตัวนี้อาจจะมา1ตัวหรือว่ามาครบทั้ง3ตัวบนก็ได้นะครับเป็นข้อมูลของเด่นบนไม่ปักหลักแอดอินทรเทวนครนะครับขอขอบคุณข้อมูลด้วยเนาะถัดมานะครับผมก็เป็น ข้อมูลจากเด่น 10 บนสั้นเปียกปูนแล้วก็เจ้าจอนะครับซึ่งเจ้าจอนี้แอดก็เห็นอยู่เนาะว่าที่ผ่านมาเข้า 7 หลัก 10 บนก็ออกมาที่บน 171 นะครับในงวดนี้สูตรที่ 1 เปียกปูนนะครับก็จะเป็นหลัก 10 บนให้มาที่ 1 และ 9 นะครับ 10 บนให้มาที่ 1 และ 9 นะครับแล้วก็อีกสูตรหนึ่งเนาะสูตรเจ้าจ๋อนะครับก็ให้มาที่ 7 และก็ 6 นะครับสรุปว่าในงวดนี้ 10 บนแอดเก้นะครับก็จะมี 1 6 7 และ 9 นะครับ4 ตัวด้วยกันเนาะเฉพาะหลัก 10 บนเท่านั้นนะครับแอดเก้ใครที่ตามหาอยู่ก็รับเอาไว้ตามต่อกันไหมขอขอบคุณข้อมูลจาก หลัก 10 บนสั้นแอดเก้นะครับ ถัดมานะครับผมก็เป็นข้อมูลจากเลขดับทั้งบนทั้งล่าง อาจารย์ Chanapon นะครับเลขดับสายแข็งเลยทีเดียวนะครับเจ้านี้หลายคนก็อาจจะรู้จักกันในนามของเลขดับสายแข็งเนาะนะครับก็งวดที่ผ่านมาดับบนให้มาที่ 6 ก็ออกมาที่บน 171 ก็ถือว่าให้ผ่านนะครับแล้วก็เลขดับล่างให้มาที่ 7ก็มาที่ล่าง 83 ก็ผ่านเช่นกันนะครับงวดใหม่ล่าสุดแอดก็จะรวบรวมเลขดับทั้งบนทั้งล่างอาจารย์ Chanapon ไว้ในคลิปนี้คลิปเดียวนะครับซึ่งเลขดับบนอัปเดตใหม่งวดล่าสุดนี้นะครับ16 ตุลาคมก็จะเป็นเลขดับบน 5 ตัวเดียวในงวดนี้และเลขดับล่างจะเป็น0นะครับดับบน 5 ดับล่าง0นะครับ ใครที่ตามหาอยู่ในงวดนี้เลขดับอาจารย์ Chanapon ดับทั้งบนดับทั้งล่างก็รับเอาไว้ลดต้นทุนนะครับในการเสี่ยงโชคเนาะนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากอาจารย์ Chanapon ที่นำข้อมูลมาแบ่งปันให้ด้วยนะครับ